สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมและรับฟังช่องแม่เจ Channel นะคะ และก็สวัสดีสมาชิกช่องแม่เจทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางเลขเด็ดเลขดังประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะคะ วันนี้ก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางช่องแม่เจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แม่เจนำมาฝากกันนะคะ มาเริ่มกันที่แนวทางของแอดหวังนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะคะ งวดที่ผ่านมาฟันที่สี่นะคะ ให้หนึ่งสี่ออกตรงๆเลยนะคะ มาตามดูค่ะงวดนี้นะคะ ให้ฟันที่หนึ่งและสี่นะคะ ชุดจับสองตัวนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่แปด และสี่เก้านะคะสำหรับแอดหวังนะคะ มาตามดูแนวทางของแอดระเด่นนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดเก้าที่ล่างนะคะ ชุดเต็มล่างนะคะ แต่โผล่บนนะคะ มาตามดูวันที่หนึ่งเดือนหกหกสี่นะคะสำหรับแอดระเด่นนะคะ ชุดเต็มบนสิบสองชุดนะคะ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก และห้าเจ็ดนะคะ มาดูที่ชุดเต็มล่างนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง และห้าสามนะคะ หน่วยล่างนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง และสามนะคะสำหรับแอดระเด่นนะคะ อย่าลืมจดแคปหน้าจอกันไว้นะคะ เราไปต่อกันที่แอดนางฟ้านะคะ งวดที่ผ่านมาให้เก้าเจ็ดนะคะ ก็ออกที่เจ็ดเก้านะคะ ท่านผู้ชม มาตามกันต่อที่งวดนี้นะคะสำหรับแอดนางฟ้านะคะ เด่นที่สี่ ห้า แปด เก้า และศูนย์นะคะ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดแปด แปดเก้า และแปดศูนย์นะคะ เรามาตามกันต่อนะคะสำหรับแอดเปิลนะคะ งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดเก้าออกตรงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม มาตามกันต่อค่ะงวดนี้นะคะ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคะ เด่นที่สอง สาม เก้า ห้า และหนึ่งนะคะ ชุดจับสองตัวนะคะ สองสาม สองห้า สองหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า และเก้าหนึ่งนะคะสำหรับแอดเปิลนะคะ ไปตามกันต่อนะคะสำหรับหนุ่มขอนแก่นนะคะสองงวดที่ผ่านมา เขาก็เข้านะคะท่านผู้ชม มาตามดูงวดวันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะคะ บนนะคะ เก้าสาม แปดสาม เก้าห้า แปดห้า เก้าหก แปดเก้า เจ็ดหก และเจ็ดแปดนะคะ ล่าง สามศูนย์ สามห้า ห้าศูนย์ สามเจ็ด เก้าศูนย์ สามสี่ เจ็ดศูนย์ และสามหกนะคะ ไปต่อกันที่ย่าโมออกศึกนะคะ หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกสี่นะคะ ล่างนะคะ ชุดสรุปนะคะ ชุดจับคู่ เด่นที่สามนะคะ จับคู่ออกมา สามห้า และสามหกนะคะ สี่นะคะ จับคู่ออกมาเป็น สี่สาม และสี่ห้านะคะ ห้านะคะ ห้าแปด และห้าเก้านะคะ ศูนย์นะคะ ศูนย์สาม และศูนย์ห้านะคะ ต้องมาให้เห็นแน่ๆนะคะ รวยรวยรวยนะคะสำหรับย่าโมออกศึกนะคะ ไปต่อที่ใบเขียวนะคะ ตัวเดียวนะคะ วิ่งตัวเดียวที่สี่นะคะ หนึ่งสี่สาม และหนึ่งสี่แปดนะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งตัวเดียวที่เจ็ดนะคะ ก็เข้าที่ห้าเจ็ดเก้านะคะ ท่านผู้ชม มาตามต่อที่แอดหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวนะคะ บนตรงๆนะคะ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคะ วิ่งที่หกนะคะ ห้าหนึ่งหกนะคะ สองตัวนะคะ ตรงๆนะคะ หนึ่งหกนะคะ แอดหนึ่งบอกว่าให้ไปรวยนะคะ ไปต่อกันที่หวยรัฐบาลไทยนะคะสำหรับแอดมินเอกนะคะ ติดเบิ้ลนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และเจ็ดสี่นะคะ สามตัวบนนะคะ เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง และเจ็ดห้าห้านะคะสำหรับแอดมินเอกนะคะ เราไปต่อกันที่แนวทางหนุ่มจ้อยอุบลนะคะ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคะ บนวิ่งที่เจ็ดนะคะ สามตัว สองห้าเจ็ด สองตัววิ่งที่ศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดตัวเดียวนะคะ เน้นๆนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แม่เจก็นำมาเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เจก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆรวยๆหมานๆเด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ